หนูขอโทษจริงๆนะคะ ที่หนูอะ ออกไปถ่ายรูปกับทุกคนไม่ได้ หนูขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ ที่หนูออกไปถ่ายรูปกับทุกคนไม่ได้ ทั้งที่มันเป็นรอบสุดท้ายแล้วจริงๆของหนูก็ตาม คือตอนแรกอะ หนูจับมือเสร็จคนสุดท้ายใช่ไหม แล้วแฟนคลับก็บอกว่า เออ เดี๋ยวออกมาถ่ายรูปนะ เพราะว่าพี่เห็นคนนี้ คนนี้ คนนี้ member รุ่นสอง ออกมาถ่ายรูปกับแฟนคลับ ก็จะต้องออกมาถ่ายกับพี่นะ หนูก็บอกว่าโอเคค่ะ เพราะว่าเหมือนมันเป็นรอบสุดท้ายใช่ไหม แล้วมันคือกล้องมันมองไม่เห็น คือหนูถ่ายพยายามจะซูมถ่ายกับทุกคนแล้ว แต่ว่ากล้องมันมองไม่เห็น แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า หนูอยากจะถ่ายรูปกับทุกคนเป็นความทรงจำ ก็หนูขอโทษที่หนูออกไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกฎของบริษัทที่เขาไม่ให้ออกไปถ่ายด้วย ก็ หนูถามว่าแล้วทำไมคนอื่นถึงออกไปได้ แล้วพี่เขาก็บอกว่าเพราะว่าพี่เขาไม่เห็น ก็หนูขอโทษนะคะทุกคน หนู ก็อยากถ่ายกับทุกคนจริงๆ แบบว่า แต่ว่าหนูขอโทษที่หนูทำไม่ได้ <laughs> ขอโทษจริงๆนะ มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะ หนูก็อยากถ่ายกับทุกคนนะ หนูขอโทษนะทุกคน หนูขอโทษที่หนูไม่ได้เก็บความทรงจำกับทุกคนนะ หนูไม่อยากจะร้องไห้เดี๋ยวทุกคน แต่ว่าหนูแค่อยากมีความทรงจำดีๆกับทุกคน ตอนสุดท้ายก็แค่จะมาพูดเฉยๆว่าขอโทษที่ออกไปไม่ได้ ขอโทษที่ ที่อยู่ในแค่ตรงนี้จริงๆ แต่ว่ารักทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับงานจับมือที่ผ่านมามากๆ แบบ มันมีความหมายกับหนูมากๆจริงๆ แบบว่าหนูรักทุกคนมากๆจริงๆ ขอบคุณที่มาหากัน มากๆนะคะ หนูขอโทษนะทุกคน แต่ว่าแบบว่าหนูแค่อยากมีความทรงจำอะ หนูก็พยายามจะไฟท์แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ หนูขอโทษนะ หนูแค่เห็นคนอื่นถ่าย หนูก็อยากถ่ายบ้างอะ แต่ว่าหนูบอก หนูถามเขาแล้ว มันเป็นกฎของบริษัทที่ว่าเรายังอยู่ในบริษัทเราก็ออกไปไม่ได้ แล้วถ่ายอยู่ตรงเนี้ยมันมันก็ไม่เห็นนะ มันก็ไม่เห็นทุกคนนะ อยากจะบอกว่าทุกคนคือสิ่งสำคัญของหนูขอบคุณสำหรับ งานจับมือมากๆสำหรับหนูงานจับมือมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้หนูแต่งเพลงวินาทีขึ้นมา เพลงวินาทีก็คือเพลงที่อยากขอบคุณจริงๆที่เธอจับมือเราตลอดมามันเลย สำคัญกับหนูมากมันก็เลย แบบทุกคนมันคือเหมือนเป็นหัวใจของหนูจริงๆแล้วก็หนูอยากจะบอกว่าหนูรักทุกคนมากๆเพราะว่าทุกคนเป็นเหมือนหัวใจ หลักของหนูเลยในการแบบทำให้หนูอยู่ได้ตรงนี้เพราะว่าการที่มันมีทุกคนอยู่จริงๆค่ะก็ ก็รักทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ ก็ หลังจากนี้ก็จะทำให้เต็มที่ในทุกๆอย่างที่เหลืออยู่ค่ะก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ไว้เจอกันนะคะทุกคนก็แค่อยากจะมาขอโทษที่ตอนแรกแบบพูดบอกแล้วว่าแบบเออจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำแบบว่าจะถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอโทษที่แบบว่าบางคนอาจจะรอถ่ายรูปเพราะว่าบางคนก็อยู่ตรงข้างหลังแบบว่าเตรียมจะถ่ายรูปด้วยกันแล้วแต่ว่า ถ่ายไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายก็ นั่นแหละค่ะ ขอโทษนะคะ แต่ว่ารักเสมอนะ บ๊ายบาย